สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ไปจนถึง 11 มีนาคม ปี 2566 ค่ะ การโคจรยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้เป็นการเดินเสิร์ชเดินเร็วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอิทธิพลที่แต่ละลัคนาราศีจะได้รับมันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะดาวพระพุธเองก็เป็นดาวที่ให้ผลเร็วนั่นเองนะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลในด้านใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 11 มีนาคม ปี 2566 นี้ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมังกร เข้าสู่ราศีกุม นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาค่ะการที่ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ คือเป็นเทวีโชคและได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นได้ตั้งรับอยู่ในเรือนกัมมะก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ ดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวคู่มิตรนะคะ การที่มาเจอกันตรงนี้จะส่งเสริมในเรื่องของสติปัญญา จะส่งเสริมในเรื่องของไหวพริบการแก้ไขปัญหาการปรับสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีนั่นเองค่ะการที่ดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีความราบรื่นในเรื่องของการงานมากขึ้น โดยเฉพาะงานใดที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร สื่อสิ่งพิมพ์ งานออนไลน์ งานพูด งานเจรจา งานประสานงาน หรืองานที่เป็นเซลล์เป็นพนักงานขาย นายหน้าตัวกลางตัวแทนแบบนี้จะมีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะได้รับเครดิต มีความน่าเชื่อถือและการติดต่อการประสานงานของคุณก็จะคล่องตัวมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของการศึกษาเป็นดาวตัวแทนของความรู้เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของปากการพูดการเจรจาเป็นดาวตัวแทนของเอกสารค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่กำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อการยื่นเรื่องกับธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆหรืออาจจะเป็นการยื่นเรื่องในเรื่องของการแบ่งโฉนดที่ทางการย้ายทะเบียนบ้านบัตรประชาชนขอวีซ่าไปต่างประเทศเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับเอกสารทุกรูปแบบจะมีเกณฑ์ดีเกิดขึ้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วมีในเรื่องของคดีความหรือข้อพิพาทหรือมีเรื่องมีราวที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะพยายามเดินเรื่องในช่วงนี้พยายามเร่งมือหน่อยในช่วงนี้นะคะจัดการหาเอกสารหาหลักฐานนะคะในการดำเนินเรื่องดำเนินราวต่างๆมันจะมีเกณฑ์สำเร็จระยะเวลาตั้งแต่ 22 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 11 มีนาก็ประมาณ 17-18 วันตรงนี้มันมีเกณฑ์ที่จะส่งผลดีต่อเจ้าลัคนาแต่อีกประการหนึ่งค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภก็ควรที่จะทราบไว้ด้วยว่าดาวพระพุธที่มาอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูซึ่งดาวพระพุธกับดาวพระราหูนั้นไม่ถูกกันนั่นเองนะคะเหมือนตามคำกลอนที่กล่าวเอาไว้ในคัมภีร์โหราศาสตร์ที่ว่า อาทิตย์ผิดกับอังคารพุธอันธพาลพิพาทราหูนั่นเองนะคะก็คือเป็นคู่อริเป็นคู่ศัตรูคุณต้องระมัดระวังใครที่มีคดีความคุณอาจจะเสียเปรียบในบางครั้งนะคะแต่ในช่วงนี้มันเหมาะที่จะเร่งมือหาหลักฐานดำเนินเรื่องดำเนินงานแบบนี้นะคะและชาวลัคนาราศีพฤษภต้องรู้จักระมัดระวังคำพูดนะอย่าไปนินทาใครอย่าไปพูดพาดพิงถึงใครมีคนที่คุณไม่พอใจหรือใครมาสร้างความเดือดร้อนให้คุณอย่าไปพูดถึงเขาในทิศทางที่ไม่ดีในช่วงนี้คำพูดคำจามันจะเป็นนายคุณมันจะเป็นนายของเราพอเราพูดออกไปแล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณพูดพาดพิงถึงคนอื่นอาจจะมีใครบางคนเอาข้อความเอาคำพูดของคุณแล้วไปเล่าต่ออะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะส่งผลไม่ดีต่อตัวคุณแล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะก็ต้องระมัดระวังอย่าพูดรุนแรงเกินไปอาจจะทำให้คนฟังรู้สึกไม่ดีหรืออาจจะมีศัตรูที่เกิดขึ้นจากการพูดของคุณหรืออาจจะเป็นเหตุทำให้คุณและคนใกล้ตัวทะเลาะกันง่ายมากขึ้นช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดด้วยนะคะอารมณ์แปรปรวนง่ายด้วยนะคะก็ต้องพยายามเพลาๆลงหน่อยในเรื่องของอารมณ์นะแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่สมัยบอกไปดาวพระพุธที่มาอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเทวีหมายถึงเพศหญิงค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากบุคคลเพศหญิงนะคะมีคนเพศหญิงให้โอกาสหรือเจ้านายเก่าที่เป็นผู้หญิงหรือเพื่อนร่วมงานเก่าๆที่เป็นผู้หญิงชักชวนคุณให้ไปร่วมงานหรือว่า นัดแนะคุณมาเจอกันมาทานข้าวมาเลี้ยงข้าวคุณแบบเนี้ยก็ได้นะคะคือมันจะได้ลาภปากจากคนเพศหญิงได้ของขวัญได้ของชำร่วยได้เครื่องประดับได้ของมงคลบางอย่างจากคนเพศหญิงนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของการป้อนงานการให้โอกาสอย่างที่สมัยได้อธิบายไปนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะอีกประการหนึ่งใครที่มีลูกน้องบริวารใครที่มีลูกหลานในช่วงนี้จะนำข่าวดีมาสู่ตัวคุณถ้าสมมติว่าชาวพฤษภท่านนั้นเป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกมีหลานที่คุณดูแลหรือเลี้ยงดูอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่ลูกหลานของคุณจะนำความภาคภูมิใจบางอย่างมาสู่ครอบครัวนะคะเขาอาจจะสอบได้สอบติดหรือทำอะไรตามคำสั่งคุณเชื่อฟังคุณเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแบบนี้ก็ได้หรือถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภท่านนั้นเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้างานแล้วมีลูกน้องบริวารช่วงนี้ลูกน้องบริวารไว้ใจได้นะคะคำว่าไว้ใจได้คือเขาเป็นไม้เป็นมือแทนคุณได้สามารถที่จะไว้ใจเขาในเรื่องของการงานได้เขาทำงานแทนคุณได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเป็นมือซ้ายมือขวาให้กับคุณประมาณนี้แล้วก็อาจจะ รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยถกเถียงไม่ค่อยมีปัญหานะคะหรือมีความรับผิดชอบดีในหน้าที่การงานแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความสบายใจของชาวลัคนาราศีพฤษภ ที่เป็นหัวหน้าหรือผู้บัญชาการถูกไหมคะคือในระยะนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับข่าวดีแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณบุกเบิกเรื่องงานได้มีงานเร่งมีงานด่วนเข้ามาด้วยนะคะทำไมถึงมีงานเร่งงานด่วนเพราะดาวพระพุธเดินเสริฐเดินเร็วเป็นช่วงที่ดาวพระพุธโคจรวิปริตค่ะเขาจะมีการเดินเร็วผิดปกติเพราะฉะนั้นงานใดที่เข้ามาเนี่ยคือหัวหน้างานรีบเอาสมมุติว่ามีโปรเจกต์เข้ามาวันนี้อีก2วันต้องเสร็จนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโปรเจกต์สั้นๆมันเป็นเหมือนงานเสริมงานพิเศษที่มันมาพร้อมกับความรีบความร้อนนะคะงานนี้ลูกค้าด่วนมากเลยต้องรีบเคลียร์ให้เสร็จอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะหรือออเดอร์เข้ามานะคะต้องรีบส่งเจ้านี้คือใจร้อนมากเขาด่วนใช้มากอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะมันจะเป็นลักษณะของความรีบเร่งที่จะเข้ามาในเรื่องของการงานแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จและราบรื่นนะคะปัญหาติดขัดค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ